เบรียเน่และเบจิต้าต่อสู้อย่างเท่าเทียม และเบจิต้ารู้สึกประทับใจที่การเปลี่ยนแปลงของพวกเธอไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์เท่านั้น เบรียเน่โจมตีโดยที่เธอกลายเป็นลูกบอลและพุ่งตัวไปที่เบจิต้า และเบจิต้าก็เตรียมจะต่อยเธอ แต่เบจิต้าไม่ทำเนื่องจากมันน่าเกลียดเกินกว่าจะต่อยลง พิกโลเตรียมต่อสู้กับดาราซิม แต่เบรียเน่กลับทำให้เขากระเด็นออกจากเวทีไปแทน โกคูบล็อกหมัดทั้งหมดของซูอย่างไม่ตั้งใจ ขณะที่ซูโชว์หมัดยักษ์ไชน่าของเธอ โดยยิงพลังงานระเบิดใส่โกคูที่สามารถผลักเขากลับไปได้ หมายเลข สิบเจ็ด หลบการโจมตีทั้งหมดของซันกะได้อย่างง่ายดาย แต่เขาถูกกัดแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของสัตว์ป่าของซันกะ ซันกะเริ่มใช้เวทีการต่อสู้ที่พังทลายให้เป็นประโยชน์ เพิ่มความเร็วด้วยการกระโดดขึ้นลงจากกำแพงก่อนที่เธอจะโจมตีอีกครั้ง ซันกะถูกบล็อกโดยบาเรียของ สิบเจ็ด